สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็ในวงการฟุตบอลของอังกฤษ แล้วก็ในภาคพื้นยุโรปก็มีอะไรน่าตื่นเต้นขึ้นทันทีนะครับ นั่นก็คือ ตลาดหน้าหนาวนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จะกินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นหนึ่งในทีมนะครับที่มีโปรเจกต์ในการที่จะเสนออ่านำนะครับนักเตะใหม่เข้ามาโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ซึ่งยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะเป็นใคร แต่ที่แน่ๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับหรือปิดฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลเองมีโปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือเรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้โอกาสของลิเวอร์พูลในการที่จะได้ตัวจู๊ดเบลลิงแฮมยังมีอยู่เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราต้องย้อนความไปว่าในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกดูเหมือนว่าเรื่องของจู๊ดเบลลิงแฮมจะถูกผูกครับผูกกับทางด้านเรอัลมาดริดค่อนข้างเยอะนะครับหลายสำนักข่าวมองกันว่าจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับตัดสินใจแอบเลือกนะครับเรอัลมาดริดเป็นเป้าหมายต่อไปนะครับที่จะเดินออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ค่อนข้างแน่ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะไม่ได้ปล่อยจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับออกจากทีมไปเพราะยังต้องการเก็บเอาไว้ใช้งานนั่นหมายความว่าศึกอภิมหาในการชิงตัวจู๊ดเบลลิงแฮมจะเริ่มต้นกันในตลาดซัมเมอร์นะครับแล้วก็มีหลายหัวนะครับนั่นอาจจะเป็นนักข่าวจากทั้งฝั่งสเปนทั้งฝั่งอังกฤษบ้างก็แล้วแต่ทั้งที่เชื่อถือได้แล้วไม่เชื่อถือไม่ได้หลายหลายสำนักก็มองว่าเรอัลมาดริดเริ่มมาแรงนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับ ตกเป็นข่าวในช่วงฟุตบอลโลกค่อนข้างจะ นำโด่งของทีมอื่นมาเลยทีเดียวนะครับแต่ปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่ถูกนำมาวิเคราะห์กันยังยืนยันกันว่าโอกาสของลิเวอร์พูลจะเป็นไปได้สูงนะครับนอกจากเรื่องเงินเงินทองทองนะครับที่ต้องเตรียมนะครับเอาไปประเคนให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับเรื่องของครอบครัวจู๊ดเบลลิงแฮมยังเป็นปัจจัยสูงนะครับเพราะตอนนี้นะครับยัง ได้รับการยืนยันว่าคุณพ่อนะครับของจู๊ดเบลลิงแฮม ยังสนับสนุนนะครับให้ลูกเดินทางกลับมาเล่นในอังกฤษแล้วมองว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลูกชายของเขานะครับสามารถที่จะพัฒนาและก้าวขึ้นไปเป็นสุดยอดผู้เล่นได้นะครับคงจะไม่อยากให้ลูกไปค้าแข้งในต่างประเทศนะครับโดยคุณพ่อมองว่าเรื่องเงินนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวแปรสำคัญแต่สิ่งคนที่เป็นพ่อมองอยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลมากกว่าเรื่องของเงินเงินทองทองซึ่งตรงนี้นะครับก็มองข้ามไปไม่ได้เพราะว่าคุณพ่อของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับมีส่วนในการที่จะช่วยให้ลูกชายของตัวเองตัดสินใจนะครับนอกเหนือจากเอเย่นแล้วนะครับคุณพ่อเองและครอบครัวของจู๊ดมีบทบาทพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ ลิเวอร์พูลนะครับที่ยังมองจู๊ดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับ เข้ามาสู่ทีมได้อยู่เสมอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้เราคงต้องจับตาดูว่า ลิเวอร์พูลจะเอาใครเข้ามาทดแทนในตำแหน่งที่ว่างของแดนมิดฟิลด์ของทีมก่อนนะครับเพราะเราจะได้เห็นเลยว่า มิดฟิลด์ของเราในช่วง สองสาม นัดหลังที่ผ่านมานะครับมีปัญหาพอสมควรนะครับปั้นเกมไม่ได้ตัดเกมไม่ได้นะครับแล้วก็ต้อง พึ่งดวงในเกมล่าสุดถึงจะคว้าชัยชนะมาได้นะครับซึ่งมันจะมีเพียงแค่ติอาโก้คันตาล่าคนเดียวจะมาแบกทีมอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงในแดนมิดฟิลด์คงจะต้องรีบดำเนินการให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ ทำผลงานให้ดีที่สุดบรรลุเป้าหมายของฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ไปพุ่งเป้านะครับเต็มที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ซึ่งเป็นเรื่องของจู๊ดเบลลิงแฮมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวความเป็นมานะครับที่ทำไมลิเวอร์พูลถึงมีสิทธิ์นะครับที่จะยังได้ตัวจู๊ดเบลลิงแฮมอยู่นะครับยังไงก็ช่วงท้ายก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเลยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับแล้วกลับมาพบกับแปะได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ